เอาแล้วนะครับผม อยู่กับผมบอมเออร์เลอร์กับ EP ที่ 1 ASMR
Coming like a hell.
EP นี้เป็น EP แรกนะครับผม ก็ ASMR เราไม่ได้ทำมานานแล้วนะครับ ตั้งแต่ช่องที่แล้วนู่นนะครับ ตั้งแต่โดนแบนไปละไม่เป็นไร อันนี้ช่องใหม่เราก็มาเริ่มต้นใหม่กันนะครับ EP ที่ 1 กับมะม่วงน้ำพริกน้ำปลาหวานนะครับผม ส่วนผสมนั้นก็มีมะม่วงนะครับ แล้วก็มีพริกน้ำปลาหวานนะครับผม โอ้ยน้ำลายแตกดูดูเยอะมากก็ตามนั้นแหละครับ ส่วนผสมก็ไม่มีอะไรมาก ก็มีหอมนะครับ พริกผงนะครับ แล้วก็น้ำปลา น้ำตาล แล้วก็ตามด้วยชูรสสุดยอดครับ ผมเพิ่มเติมลงไป ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ครับ มี โอ้ยน้ำลายแตก มีปลาร้าด้วยนะครับผม ผมใส่ลงไปถ้วยหนึ่งนะ เพื่อให้เพิ่มความหอมนะครับ เพิ่มความหอมแล้วก็ความนัวของข้าวคั่วนะ ผมถ้าใครมีข้าวคั่วก็ใส่ข้าวคั่วแทนปลาร้าก็ได้นะครับผม นี่ครับผมไม่ค่อยมีข้าวคั่วผมก็เลยใส่ปลาร้าแทนลงไปนะครับ แล้วก็เติมข้าวคั่วลงไปนิดนึงสุดยอดครับสุดยอด ไป เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ นี่ครับ คำแรกครับ จิ้มลงไปครับ จิ้มลงไปครับ แล้วก็กินลงไปในนั้น บอกเลย อร่อย อร่อยจริงๆ ต้องเน้นหัวหอมครับ เน้นหัวหอม มันยังไม่ได้ครับ มันต้องซดด้วย สุดยอด ตักขึ้นมาครับ แล้วก็กินเข้าไปเลย เอาเลยนะครับ ก็บ้านใครไม่มีมะม่วงนะครับผม ก็เสียใจด้วยนะครับ ของผมเป็นมะม่วง3ฤดูนะครับ คือมีกินตลอดทั้งปีนะครับผม ก็ไปลองหาปลูกกันเอานะครับ การเกษตรทำไม่ยากนะครับ ผมก็เริ่มทำการเกษตรมาตั้งแต่ยังเด็กนะครับ ก็เลยมีผลไม้ เกือบทุกชนิดนะครับ ที่ผมปลูกตอนนี้ คืออยากกินอะไรผมก็ปลูกนะครับ ก็ตอนนี้ก็กำลังทำการปลูกทุเรียนอยู่นะครับ ไม่รู้จะได้กินลูกหรือเปล่านะ ผมก็พยายามปลูกอยู่นะครับ ก็มะม่วงนี่มีกินตลอดนะครับ อร่อยมาก EP ต่อไปน่าจะเป็นมะยมนะครับผม แล้วผมก็มีมะยมแล้ว กำลังออกเหลียงๆแล้ว เดี๋ยวผมจะมาทำ EP ที่2เป็นมะยมนะครับ ผลไม้ครับ เพราะ EP นี้เป็นมะม่วงครับ ASMR โอ้ อร่อย มาจิ้มกันได้ ลองทำไปกินกันดูฮะ ก็แล้วครับจบคลิปครับ เดี๋ยวกินทีเดียว3แผ่นนะครับ ก็จบคลิปนี้ครับ คลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับ ดูเหมือนทุกท่านจะหิวกันแล้วนะครับผม ผมก็กินยั่วต่อไปก็ไม่ได้เลย นี่ครับ ก็ คำสุดท้ายก็จะใหญ่หน่อยนะครับ เพื่อเป็นการจบคลิปนะครับ 3แผ่นรวดครับ ยังเข้าไม่ถึงเนื้อรสครับ จบ ไปไหนมาเฮ้ย
ไปเล่นกับบอส